หวัดดี
คนไทยเหรอ
คนเกาหลีอันยองอาเซโย อ้าว เธอชอบกินฮอทดอกปะ
<laughs> ไม่ตอบไม่คุย ไม่คุยกับคนเกาหลีเหรอ
อ่านไทยออกบอ
<laughs> ไม่คุยไม่คุย คืนร่างไม้แล้วบอกผลหมาตกยุคไปแล้ว
ไม่เลิกแปลงร่างมาดิ
เออมีโจรสลัดบอกให้คนนี้เลิกแปลงร่าง อ๋อคนนี้เหรอ นอ skill มันมีให้แปลง มังกรมันก็เกรียนไง
ไม่กล้าก็บอก
เอาวิธีง่ายๆก็คือไม่ต้องไปสู้ <laughs> กับมังกรนะ พิษโฟดโฟด
มีเปล่าเบคอน
เจอครับ คนขอผลเจออัด
ไม่น่าไปฆ่าเขาเลย
อะไรจะมาฆ่าฉันต่อด้วยเหรอ ฉันเสียใจอ้าวก็พิมพ์ไทยได้นี่เพราะว่ามีคนไม่เอาผลที่เราเอาเดี๋ยว แล้วเขาพีทฟูด ผลที่เรา แล้วเสียใจมากมีคนอื่นไม่มีผลมี
ผลอะไรเนาะ
ไม่มีใครสุ่มผลให้เรา
หนึ่งหนึ่งเปล่าเบคอน
อ๊บเอาไว้แต่มีคนนี้มาตีผลทราย อย่าบอกนะว่ามีคนเกลียด
เราเนี่ยไม่มีผล
อย่าบอกนะว่าทุกคนเขา <laughs> ทำไมพิมพ์แปลก
ผลผีก็ดีเนาะ
ๆไปไหนไปไหน เออเนี่ยคนพีสุดตึงขอผลหน่อยทำไมพอขอผลแล้วมันพิมพ์รู้เรื่องจังวะ พีทฟูฟูดยังไงครับมีสองคนหิวผล ไม่ให้ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ เอ๊บอ้าวคนนี้ก็ไปสุ่มได้สปริง เออให้ให้ เอ๊บให้แล้วครับ อ้าวแต่คนนี้ไม่รู้เอ๊บคนนี้วิ่งมาเก็บจบ พวกเวลตันทำอะไรวะเนี่ย อันนี้คือ พี วี พี ทำไม แปลกๆอ๋อกระตุกกระตุก ชิซึเนะจะตายแล้วครับ แต่คนนี้นิ่ง ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยแปลกๆอะ เฮ้ย เล่นสองไอดีเปล่าวะ ทำไมเหมือนมันเดินได้ทีละคนน่ะ ดูดิ คิซึเนะมันวิ่งแล้วคนนี้นิ่ง เดี๋ยวพอคนนี้ขยับคิซึเนะนิ่ง เอาจมน้ำตาย เฮ้ยเปิด พี วี พี เวลยี่สิบก็เปิดได้หรอ จำไม่ได้ นึกว่าเวลห้าสิบ
เปิด พี วี พี ทำไมอ่ะ
อยากต่อยฮอทดอก นี่ฮอทดอกไม่มีหมัด เฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บโอ้โห อ๋อหมัดเรา หมัดเรามันเป็นอ๋ออันใหญ่ๆ ปึ๊บนี่ถ้าอย่างนี้เขาไม่เห็นหมัดเราหรอก ไม่ตอบ
ชอบกินฮอทดอกปะ
ตอนแรกเนี่ยขอผลขอผล พอชวนคุยนี่เงียบ ทีเรื่องขอผลเนี่ย พูดแบบพูดเก่งเลยนะ
ใครอยากได้ผล
ผมผมเอาไม่ใช่คนนี้ <laughs> อุตส่าห์พิมพ์ล่อคนนี้ ใครมาตอบมาเนี่ย เอาเว้ยคนนี้ไม่ตอบเลยวะ เฮ้ยเสือใกล้ตาย เห็นเลือดแล้วมันน่ากินเหลือเกินเซิร์ฟนี้มันทำไมมันนัวอย่างวะ อยากสู้ด้วย มีใครหิวฮอทดอกปะ
สวัสดีฮาฟเฟิล
อยากได้ผลน่ะ
ก็สุ่มสิฮา
เวลตั้งเวลตันน่ะ ไม่มีตังค์
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
แต่ใช้เดี๋ยวผลไฟไม่ตื่น ฟาร์มชี่
ตีเจ้าโลกสาม
เฮ้ยนายเวลตันได้ไงไม่รู้วิธีฟาร์มเงินหรอ แปลกๆนะ พาไปดิ <laughs> ไม่รู้
นายเวล max มาได้ยังไง
เฮ้ยอันนี้ก็ตีกันจังเลย ซื้อมาไม่มีอะไร
นอน
แค่นี้ก็รู้แล้วล่ะทั้งผลไฟไม่ตื่นแล้วก็ไม่รู้ที่ฟาร์ม ไม่รู้
นายต้องลองเวลด้วยตัวเองนายจะได้รู้
เวลสองพันหก
ต้องไปสร้างเวลหนึ่งใหม่
ไม่อะเกลียดฟาร์ม
โอเค
ก็ไม่แปลกหรอก ขี้เกียจฟาร์มก็ซื้อไอดีซะ แล้วก็มาขอผลอ้าว <laughs> ไม่ต่างจากผู้เล่นเริ่มต้นเลยน่ะ เรามาเกาะฐานเรือยังตามมาอีก
นายชอบกินฮอทดอกปะ
เฮ้ยทำไมถามชอบกินไหมไม่มีใครตอบเลยเนี่ย นายรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นฮอทดอกอะ ชอบแฟนตัวเองมากกว่า
แล้ว
แฟนอร่อยสุด
แฟนไม่มาเล่นเกมด้วยเหรอ
เต๊ะเต๊ะแฟนนอนตักอยู่เนี่ย
โอ้ว้าว
ไม่นานก็เสียบ
เสียปลั๊ก
ฮ่าฮ่าฮ่าเสียบตุ๊ด
นอน
ไปก่อนไปก่อน
ไปไหนไปไหน
นั่นแหละฮ่า ใครมายิงแสงใส เอาปะล่ะ เฮ้ยเอาเขาตีกันละ อยากร่วมวงด้วยอืมเป็นไงล่ะ เฮ้ย เออกินเสือด้วย เอาไปกิน แต่ตัวนั้นจะตายเปล่าวะ นี่ ฮึบ ยิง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  เอ๊ะ เราตายยากจังวะ ไอ้ เสือไปไหนเสือหายไปแล้ว อ๋อเสืออยู่เกาะลิงกินเสือกินเสือกินเสือ ตุ้ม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  นี่เอาเข้าไป เฮ้ยใครมาอีกวะน่ะ อ๋อมังกร มังกรมาเพิ่ม แต่ผมว่ากินเสือก่อนกินเสือกินเสือ ตุ่มเอานี่ไป เสือไปไหน เอานี่ตามล่ะตุ้ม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 เย่ เฮ้ยเอาตามมาทำไมอุตส่าห์จะให้มังกรสู้กับมังกร จ้าไอ้นี่มันแค้นเราไอ้นี่มันแค้นเรา <laughs> นู่นไปสู้กับมังกรนู่น มาละฮอทดอกได้แค่นี้พอใจละ
นายนาย
อะไรครับ
นายชอบกินฮอทดอกปะ
ชอบครับ
ฮอทดอกนาฮอทดอกนา
พี่พูดอะไรครับ
ตามมาเดี๋ยวสุ่มผลให้เพราะนายชอบฮอทดอก
ได้แล้วครับ อ้าว <laughs> เดี๋ยว ได้ไหน นายยังไม่มีผลเลยเนี่ย
นายยังไม่มีผลเลย
หรือว่างุบงิบได้เลยครับอ๋อโอเคได้เลยครับ แหมก็นึกว่าแบบ ทำไมเราเจอคนดีจังจะไม่ไม่เอาผล
เป็นฮอทดอกเราจะได้ผลเท่
โอ้โหโอเคถือว่า เพิ่งปรับมาใหม่ก็ใช้ได้ เอาปะ ผล Diamond Head อ่าไม่กินด้วย
ไม่กินหรอ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ กินครับ <laughs> กินครับไปคนนี้เอาอีกเอาให้เขาผลแบบเยลลี่ ดูเหมือนเยลลี่แล้วน่ะ กินครับไหนไม่เห็นกินเลย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ฮึบเออ ได้ยัง ป้าเปล่า นี่ได้ได้ได้ ขอบคุณครับพี่
เราไม่ใช่พี่เราคือฮอทดอก
ได้เลยครับ
ไว้เจอกันใหม่ล่ะ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Hot Dog ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
หิวเปล่า